ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีว่าจนถึงตอนนี้สอบพยานไปแล้ว 29 ปากและพอทราบช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือแล้วครับ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1แถลงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมภัทรธิดาว่าขณะนี้ได้สอบสวนผู้ถูกกล่าวหาและพยานไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น 29 ปากเป็นพยานในที่เกิดเหตุและพยานแวดล้อมคดี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1บอกอีกว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าช่วงเวลาเกิดเหตุคือประมาณ 4 ทุ่ม 29 นาทีจนถึง 4 ทุ่ม 34 นาทีของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ และช่วงที่คุณแตงโมตกจากเรือเป็นช่วงที่นายโรเบิร์ตเป็นคนขับซึ่งได้มีการแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้ว โดยขณะนี้ถึงแม้จะผ่านมาเกือบ1สัปดาห์แต่ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งยืนยันว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหากับบุคคลใดเพิ่มเติมยังคงมีผู้ถูกดำเนินคดีเพียง2คนเท่านั้นอีกคนหนึ่งก็คือคุณปอเจ้าของเรือนะครับ